พาทุกคนมาดูการฉีดโบท็อกซ์กันครับ เริ่มต้นด้วยการฉีดโบท็อกซ์ลดกรามนะครับ โดยคุณหมอจะฉีดข้างละประมาณ 3 จุดครับ การฉีดโบท็อกซ์ลดกรามนะครับ จะช่วยให้กรอบหน้าดูเล็กลงนะครับ กรามดูยุบลง หน้าจะดูเรียวขึ้นครับ ถัดมานะครับ คุณหมอจะฉีดลิปกรอบหน้านะครับ โดยคุณหมอจะฉีดเป็นจุดเล็กๆ ไล่ตามแนวขอบหน้าทั้งสองข้างนะครับ ให้ขอบหน้าดูคมชัดมากขึ้นครับ สุดท้ายนะครับของโปรแกรมนี้คือการลิฟต์โหนกแก้มครับ เป็นการฉีดคล้ายๆกับการลิฟต์หน้า แต่เราจะฉีดบริเวณโหนกแก้มแทน การลิฟต์โหนกแก้มจะช่วยให้กรอบหน้ากระชับ โหนกแก้มกระชับ ผิวดูเต่งตึงมากขึ้นครับ ทำให้หน้าโดยรวมดูเรียวและสมส่วนมากขึ้นครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถจองคิวและรับบริการโบท็อกซ์ลดกราม โบท็อกซ์ลิฟต์กรอบหน้า โบท็อกซ์ลิฟต์โหนกแก้ม ทั้ง 3 รายการในราคา 4,999 บาทนะครับ ราคารวมทุกอย่างแล้ว แถมย้ำฟรีให้ด้วยครับ